PCC CAR รถสวย ไลน์แอด แอท พีซีซีคาร์
สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับจอม พี ซี ซี ทุกคนสำหรับวันนี้ทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับมารีวิวกับรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับเจ้า MG ZS-EV ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้ของเราเลยทุกคนอันนี้บอกทุกคนก่อนนะว่าเป็นรถมือสองที่หาได้ยากมากนะครับรถไฟฟ้าเนาะเพราะคันนี้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลทุกคนมาพร้อมกับสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะเห็นไหมนี่นะครับเป็นส่วนของตัวออปชันของเขาตัวไฟหน้านี่ไฟ daytime ให้สวยๆแบบนี้นะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ projector lens นะแบบนี้เลย สวยงามนะครับสีแดงบอกเลยทุกคนว่าตามหากันให้ควักนะเจ้ารถไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับในส่วนของตัวล้อแม็กกันบ้างทุกคนนี่นะครับล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กแบบนี้เลยทุกคนนี่ดีไซน์ของเขานะครับสวยงามนะทุกคนเป็นแม็กสีเทาดำนะอันนี้นะครับซึ่งขนาดของตัวล้อแม็กเนี่ยอยู่ที่ อาร์ สิบเจ็ด นะทุกคนเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะอันนี้นะครับ โอเคถัดขึ้นมาในส่วนของตัวกระจกพับข้างกันบ้างทุกคนกระจกพับข้างจะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถนะอันนี้ไม่เสียไม่เสียตัวไฟเลี้ยวมาให้อีกด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวกระจกพับข้างทุกคนก็ยังมีส่วนตัวระบบ safety ความปลอดภัยนะครับเป็นตัว blind spot มาให้อีกด้วยนะครับอันนี้เห็นไหมจะมีเลเซอร์เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ ในส่วนของหน้าจับประตูบ้างทุกคนหน้าจับประตูจะเป็นหน้าจับประตูแบบโครเมียมเนาะมีส่วนมีในส่วนของตัวระบบ Smart Keyless Entry มาให้นะครับอันนี้แล้วตัว rack หลังคาสวยๆแบบนี้เลยทุกคนนี่นะครับ ถัดมาทุกคนในส่วนของตัวด้านท้ายของเขานะครับอันนี้ก็คือดีไซน์ด้านท้ายของเจ้า MG ZS-EV คันนี้ของเราทุกคนนี่นะครับไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มีส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึงสามจุดนะครับอันนี้ อ่าแล้วก็มีในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรกตัวที่สามแบบนี้เลยนะครับ นี่ดูในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนี่เปิดให้ดูปึ๊บ นี่นะครับในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระนะครับก็สามารถใส่สัมภาระได้เยอะเนาะเจ้า MG ZS-EV คันนี้ของเรานะครับอ่า ใครที่กำลังตามหารถไฟฟ้าอยู่ทุกคนมาดูเจ้า ZS-EV คันนี้ก็ได้ทุกคนรถ เอส ยู วี ที่น่าใช้งานนะครับที่สำคัญประหยัดน้ำมันสุดๆเนาะเพราะว่าใช้ไฟฟ้านะนี่แล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนเนาะไป test drive กับเจ้า MG ZS-EV คันนี้กันดีกว่าทุกคนว่าจะขับขี่ดีแค่ไหนนะครับการขับขี่ performance ของเขานะครับช่วงต่างๆเนาะช่วงล่างเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราตามมารับชมกันได้เลยทุกคนไปดูกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะพาทุกคนนะมารีวิวในส่วนของตัวภายในตัวรถนะครับของเจ้า MG ZS-EV คันนี้ของเรานะทุกคนซึ่งในส่วนของตัวออปชันของเขานะครับมีอะไรกันบ้างทุกคนเริ่มต้นจากตรงพวงมาลัยกันก่อนเลยเนาะอันนี้นะครับได้เป็นพวงมาลัยในส่วนของตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction เนาะอันนี้นะครับ นี่ซึ่งในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นดิจิตอลหมดเลยเนาะอันนี้บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับในส่วนตัวหน้าปัดเรือนไมล์เนาะนี่นะครับรถไฟฟ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนดีไซน์สวยงามนะเจ้า MG ZS-EV นะทุกคนตัวจอนี้ก็ได้เป็นจอ touch screen มาเรียบร้อยทุกคนสามารถเชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะครับสามารถเปิดฟังเพลงบลูทูธก็ได้นะอันนี้นะครับ นี่ในส่วนของตัวระบบปรับอากาศก็จะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแบบนี้เลยทุกคนก็สามารถเล่นได้หมดเลยเนาะกดลงนะครับขึ้นลงขึ้นลงได้หมดเลยเนาะอันนี้นะ เห็นไหม นี่ จนตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะอันนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย ถือว่าโอเคเลยทุกคนในส่วนของตัวการขับขี่ของเจ้า MG ZS-EV ทุกคนนี่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็รับชมในส่วนของตัวบรรยากาศการ test drive กันได้เลยนะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็พาทุกคนนะมา test drive กับเจ้า MG ZS-EV คันนี้ของเราทุกคนเป็นรถไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้เนาะก็จะพาทุกคนมาดูในส่วนของการขับขี่ performance ของเขานะครับว่าจะขับขี่ได้ดีขนาดไหนเนาะรถไฟฟ้านะครับ นี่ก็อยากให้ทุกคนดูเลยเนาะบรรยากาศในการขับขี่ผมบอกเลยว่าโอเคมากนะสำหรับเจ้า MG ZS-EV นะครับนี่ โอเคเลยเนาะนี่ขับขี่นะครับตอนนี้ตอนเราตอนนี้เรากำลังขับอยู่ที่ถนนที่มันขรุขระพอสมควรนะทุกคนก็รถก็ยังไม่มีการโดดอะไรมากนะ อันนี้นะครับเห็นไหม ขับขี่โอเคเลยนะทุกคน นี่ซึ่งเวลาเราขับไปเบาะรู้สึกปรับต้องปรับให้มันหน่อยก็ปรับไฟฟ้าได้เลยนะอันนี้นะครับ อ่า ในส่วนของการขับขี่นะครับในส่วนของตัวระบบ speed นะทุกคนผมบอกเลยนะครับว่าเจ้ารถไฟฟ้าเนี่ย speed แรงม้าของเขาเนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่ารถน้ำมันมากเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นพละกำลังนะการขับขี่ที่รวดเร็วนะครับเหยียบปุ๊บก็คือมาเลยนะครับ อันนี้เนาะ นี่ การเบรกก็ถือว่าทำได้ดีนะทุกคนอันนี้นะครับ นี่และที่สำคัญทุกคนรถไฟฟ้าเจ้า MG ZS-EV น่ะก็มีในส่วนของตัวระบบ safety ความปลอดภัยของคนขับขี่เนาะไม่ว่าจะเป็นเตือนออกนอกเลนนะครับ อันนี้เนี่ยผมขับเห็นไหมอันนี้ผมเหยียบเลนอยู่ เกียร์เส้นมันก็เตือนนะครับว่าอ่าเรากำลังขับขี่ออกนอกเลนเนาะหรือในส่วนของตัว อ่า blind spot นะครับก็ทำงานได้ดีนะ อันนี้นะครับก็มีมาให้ทุกคนในส่วนของตัว blind spot monitoring นะครับ นี่ ซึ่งการขับขี่นะทุกคนบางครั้งเราอาจจะใช้ในส่วนของตัวระบบ iSmart เพื่อเวลาออกต่างจังหวัดนะครับเราใช้ระบบ iSmart ตัวนี้อ่าขับไปกับครอบครัวทุกคนแล้วก็สั่งให้ไอตัว iSmart นี้เปิดซันรูฟอะไรอย่างนี้ก็ได้นะทุกคนเพียงแค่เราแค่พูดคำว่า Hello เอ็ม จี
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
นี่นะครับทุกคนก็สามารถสั่งการได้เลยเนาะว่าตัว อ่าเปิดซันรูฟอะไรอย่างเงี้ย
อะไรครับ
เปิดซันรูฟ นี่นะครับทุกคนก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงเลยเนาะอันนี้ก็ขับไปเปิดซันรูฟไปได้รับบรรยากาศได้นะทุกคนแต่ก็อย่าไปหาเปิดนะเวลาฝนตกอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็สั่งว่าปิดซันรูฟก่อน ปิดซันรูฟ
อะไรครับ
ปิดซันรูฟ นี่เห็นไหมทุกคนก็มีระบบ iSmart ก็สามารถช่วยเหลือได้เนาะหรือว่าจะสั่งเปิดวิทยุเปิดเพลง อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับในเวลาการขับขี่ของเรานะทุกคนแต่ที่ที่ผมชอบมากนะกับรถ อี วี คันนี้ก็คือในส่วนของการขับขี่ของเขาเนี่ยบอกเลยว่าดีมากนะคันนี้นะครับขับนุ่มขับสบายนะทุกคนอันนี้พวงมาลัยไม่หนักนะครับนี่ ก็คือเขาขับขับในส่วนของตัวความรวดเร็วในส่วนของตัว speed ของเขาเนี่ยทำว่าทำได้ดีเยี่ยมเลยนะเจ้า MG ZS-EV นะครับนี่ ขับชิลๆเลยทุกคนและที่สำคัญนะผมให้ทุกคนคิดเลยทุกคนเติมชาร์จแบตนะอันนี้ชาร์จแบตเพียงแค่ประมาณแปดชั่วโมงทุกคนก็วิ่งไปถึงเชียงใหม่ได้เลยนะจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ได้เลยนะอันนี้นะครับ นี่ บอกว่าตอบโจทย์นะทุกคนใช้เงินประมาณแค่สามร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะวิ่งไปเชียงใหม่ได้ ไม่เหมือนกับรถน้ำมันนะทุกคนช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับ เจ้ารถไฟฟ้าอย่างเงี้ยถือว่าตอบโจทย์เลยทุกคน โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการขับขี่เจ้า MG ZS-EV คันนี้ของเราทุกคนผมบอกเลยเนาะว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆนะครับใครที่กำลังตามหารถไฟฟ้าทุกคนต้องดูคันนี้จริงๆเนาะเจ้า MG ZS-EV ตัวนี้เป็นตัว X นะครับทุกคนนี่ปี สองพันยี่สิบสาม รถสวยๆนะครับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลสีแดงสวยๆแบบนี้เลยซึ่งใครครับที่กำลังสนใจทุกคนทางเรานะครับมีโปรโมชั่นสุดพิเศษทุกคนเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับอันนี้ที่สำคัญนะครับแถมฟรีไปเลยทุกคนประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมกับแถมฟรีตัว home charger ไปให้เลยนะครับใครที่สนใจทุกคนลองมาดูกันได้เนาะเจ้า MG ZS-EV คันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับโอเคทุกคนครับใครที่ชอบชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะในคลิปหน้านะครับผมจะพาทุกคนไปรีวิวรถรุ่นไหนนะครับรถรุ่นอะไรอย่าลืมติดตามครับพี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ